เอาเป็น อันนี้แล้วกัน normal ฮะ let's go to battle วันนี้เอาสามคลิปไปเลยก็ได้ เดี๋ยวแยกคลิปลง YouTube อีก อ่า เที่ยงแล้วนี่หว่า
Round one.
แล้ววัน
Start.
เชียร์ละ เฮ้ยมันล็อกใครอ่ะ หมดยังหมดยังหมดยัง รีบเอาไปใส่เร็ว โอ้โดนหมดเลยปะน่ะ โอ้ตายหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะว่าแต่ กล่องมันอยู่ไหนบ้างวะเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนั้น ไม่เห็น กูเดินเล่น แต่ผมเดินเล่นพัง
Finish.
โอ้โหเลื่อนไม่ลดเลยวะ
Mini game.
มินิเกมได้ไอเทมถ้า S ก็จะ มีหัวใจหัวใจนั้นผมว่า ผมว่าค้อนดีกว่าถ้าจะได้นะ แค่มุก ใส่นม เอาของ let's go แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล เอาได้กี่อันอะ เอากูโดนอะไรเนี่ย ทำงานหน่อยครับทำงาน โดนตัวตุ่นเหรอ อย่าบังดิเจ้าหญิงเดินเล่นหรือไง เออ ยังบีอยู่นะ เอ็ดแล้ว โอเค อ่า god
Rank S.
แรงเอ็ด ผมเอาค้อนก่อนเลย ไล่ทุบไล่ทุบกล่อง ค้อน ค้อนดีกว่า มันมีสปีดด้วย ค้อนมันทุบกล่องได้ไวขึ้นไง Let's go ไอ้นี่มันยังเลือดไม่ลดเลย
Round two.
Not you.
Start.
เฮ้ยทำไมมันมาแต่ฝั่งนี้วะ ชิบหาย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 โอ้ ช่วยกูหน่อยดิเออ ทำไมมันเดินไปแต่ทางกล่องวะ เดินไปทางอื่นบ้าง สวยเพื่อนไป เร็ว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 อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า ตรงนี้มีกล่องหนึ่ง อืมได้ยี่สิบ บอกว่าค้อนมันดีกว่า Let's go let's go let's go ไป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  มันหมดยังวะ เร็ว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 เต่านี่วิ่งไปเร็ว
Finish.
โอ้ไม่ทันว่ะ ทันไหมเนี่ย
Mini game.
มินิเกม ถุงมือเหรอถุงมือสายฟ้าถุงมืออะไรอ่ะมันคือถุงมืออะไรอ่ะ ถุงมือธานอสเปล่า พอเรากดแล้วจะดีดนิ้ว หายไปหนึ่งโอ้โหอันนี้ <laughs> ลำเลียงของอะ โอ้ไม่อะ
Start.
ก็
Round one.
เอ้าไม่ถึง
Round two.
เอาใหม่เดี๋ยวใหม่ดิเร็วๆเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อต้องดูหลอดไอ้สีเขียว ผมไปดูเงามันไง มันต้องดูสีเขียว ผ่านแล้ว เอาให้ได้นะ มันต้องดูสีเขียวกูไปดูสีไอ้นี่เฉยเลยไปดูเงามันเฉยเลย บ้ามาก เฮ้ยฟูจิฟเฮ้ย เฮ้ยกดแล้วนะ โอเค อุ้ยยังไม่เอสไอ้เหี้ยเราพลาดไปอันหนึ่งอ่ะพลาดมากเลย ไม่เอสฮะ กล้วยแล้วกัน แล้วค้อนผมจะเสียอะไรไหมเนี่ย จะได้ถุงมือธานอสอ่ะ ค้อนเสียเลยวะ ไม่ใช่ค้อนเสียเลยวะ
Round three. Start!
เอ้ยทำไมอย่างนั้นน่ะ ยังมาล็อกเป้ากูอีก เดี๋ยวยิงมันยิงมันเร็วๆยังไม่ถึงครึ่งเลยใช่ไหม เฟสสองแล้ว ไม่วิ่งไวดีว่ะ เร็ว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 วิ่งไวดีมากอะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่น่าชนะนะเนี่ยยากนะ ผมว่าน่าจะได้แค่เฟสสามอะ ถุงมืออะไรวะถุงมือธานอสหรือเปล่าน่ะ ไม่ได้ถุงมืออะ เราพลาดไปเยอะมากเลยนะ โอเคซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา นี่กูเองแหละ
Start! Finish!
โอเค
Perfect! You win! Rank S!
ถุงมือผมอยากรู้ถุงมืออะไร ถุงมือธานอส <laughs> เพราะเราคือธานอส เนี่ยคืออะไร
Round four. Start!
อ๋อได้สามอัน ยิงปะ อืม มีถุงมือธานอส กูได้สี่อันเลยเหรอ ถุงมือนี้ได้สี่อันเลยเหรอ โอเคได้อยู่ เฟสสาม มีโอกาสชนะ หลีกทางด่วน โอ้นี่เด้งกลับบ้านได้เลยเหรอ หมดแล้วปะ ไปเร็วไปโอ้เสียดายว่ะ ต่อไปน่าจะชนะได้นะ
Mini game.
ระฆัง วัดระฆังอะไรอ่ะ แต่มีค้อนนะอยากลองเล่นระฆังดู ระฆังสีม่วง อะไรวะเนี่ย อ๋อ ประกอบ อันนี้ง่าย วางเร็ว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  เจ้าหญิงอย่าช้าเร็ว ไอ้เวนมึงวางผิดนะ <laughs> มัวตัวไปหมดเลย ต้องเอสต้องเอสต้องเอสเร็วเร็วเร็วอีกอันนี้อีกอันเดียว แย่งกูหมด วางผิดนะเฮ้ยโอ้โห มันโยนผิดพังหมดเลย แพ้ เออ จะรอดไหมเนี่ย อันนี้แล้วกันนะ วิ่งเร็วมันวิ่งเร็วมันดีมากเลยนะ วิ่งเร็วมันดีมากเลยวิ่งเร็วทั้งแมปอะไรอย่างเงี้ย จะกดไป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 เร็วเร็ว ฉันต้องชนะต้องชนะ อีกนัดเดียวอีกนัดเดียวเร็วๆอีกแค่นัดเดียวอีกแค่นัดเดียว Let's go อีกแค่นัดเดียว ไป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  โอ้ย อีกแค่นัดเดียวอีกแค่นัดเดียว กูรับให้เลยไปเร็วๆดิเดินไป เจ็ด อีกแค่สองอีกแค่สอง อีกแค่สอง โอเคสวยชนะปะ เย้ let's go จ้า อ่า ดูมาริโอดิ อือเรียบร้อย
Finish! Congratulations!
สามจุดห้าครับ S โอเค แรงมีแรงระเบิดด้วยเหรอ สี่ร้อย เมื่อไหร่จะปลดแมปใหม่วะ โอเค เมื่อไหร่จะปลดแมปบอส โอ้ยพักละ